สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saiyfon Thongpaserd Channel นะทุกคนวันนี้พวกเขาก็มาออมถ่ายเบื้องหลังอ่ะการถ่ายอ่ะ
โฆษณา
โฆษณาของเรานะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเบื้องเบื้องหลังกันว่ามันจะมุนอัญญะจำได้เพื่อชินแล้วหนังเรื่องหนึ่ง
ใส่เซ็กเลขอยู่กว่าให้มึงอ่ะ
เซ็กเลขอยู่นี่ไงอีนี่
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าพึ่งอย่าเฝ้าพึ่งอย่าเฝ้าพึ่งกี่ขั้นก็คืนอย่าหามึง
อีโบ
อันนี้คือเซ็กเลขอีปะบูซื้อนะเธอนึงก็ประมาณนี้แหละบลายดอก
เอาอันนี้ให้อีจี้
นี่เห็นบอกเห็นบอก อุ้ยตายแล้ว
มึงซื้อหรอนี่ซื้อเลข
บอกกูนะกู
ซื้อแค่นี้แหละทุกคนแต่ละงวดแต่ละงวดน่ะ
ไป และอีนี่มาโอ้ยกูกับบ่หลายหมายถึงหมายถึงโกกันข้างกันนะไปแล้ว
เออ มึงจีจี้มึงต้องเบ้าแล้วล่ะแม่เลขแม่เลขกูบอกจดแม่เลขแล้วมาจดตัวนี้ให้กู สินะ แล้วมึงซื้อหลายบอกบอกกูไม่ซื้อหลาย นี่นั่นนี่ก็ได้
แล้วบอกใครคนเฮ้ยกูไม่ได้ซื้อลายดอกตัวของผัว
เงินดักหนังเก้ามาบ่ อันห้อยอันอันอัดตังเก้านะ เขาออกไป
เอาก็ได้อะไรไหม
อ่ะแล้วแม่มึงไปยืนอยู่ไหนที่
มึงก็ไปยืนเลยแม่มึงไปยืนอย่างนี้นี่
มันว่างกูก่อนมันเกี่ยวอย่างน้องกูเออ
เออ
ให้เข้าก่อนเราไปงานเข้า
ฮะแล้วแต่สุสียางล้มกันก็ได้สุสีนางล้มกันก็ได้ เอาที่ตัวเองสะดวก
ไอ้ว่าไอ้ว่าสุไปนั่งอยู่นะ
คือเลย
ตีนดำจ้ะ
เอาเอามาทีนึงเอามาทีนึง
ก็สวยนะอีนี่
เอามาพี่เอามาพี่หน่อยหนึ่งเอาสุยุหนาห้องนี่นะน้ำป่านน้ำมะไข่สู
ตายแล้ว เอาเลยไปไหน
ต้องอันนั้นต้อง
ผลเมื่อวานนี่นะกูซื้อเลขสิก็ได้
เอออีฝนหันเศร้าของมันหันเดมันเห็นหน้าเบอร์มัน แบบคล้ายคือว่า
กูไม่ได้ซื้อคนหลาย
อ๋อเก็บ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 เนี่ยไปขาย
ว่ากูจะหาเงินไป
เอออีนี่ก็เก็บแกนอยู่
เก็บ
เก็บแกน
เก็บเก็บ
เออ
เออ ครับครับ
ได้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 
โอเคผลคือ
ได้
กินเลยวะ
เออแล้วอีกกี้มาแล้วจะเออ
เราก็
โอ้เออก็ยามันอีนี่
เออตัวเองกันเออ นั่ง
ห้ามเอ้ยเนาะเออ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 แต่ว่ากูเสียดายจะเสียดายแล้วเสียดายแล้ว เอาอีห่ามึงมาอยู่นี่
เก็บฮิวแล้วเนาะอีนี่
งามเออกูยังเหลือใจอยู่นี่นะเออซื้อหกเจ็ดหกแปดหกเก้าออกหกสิบแม่มึงเอ้ย
อย่าบอกเรื่องเลขเรื่องเบอร์ที่มันซื้ออย่าง
เออดีเดเออเมื่อกูซื้อหลายเดเมืองเบอร์สี่ห้าแสนพนะโอ้เบิ่งเนี่ยน้องเบิ่งซอยกูเวลาบ่ถึกจักโต โอ้เหลือใจเราหิวข้าวก็ได้เบิ่งเซ็
มึงซื้อเลขมึงซื้อลายมา
เออมึงซื้อหลายปะเฮ้ย
กูไม่ได้ซื้อลายไปไหนดอก ร้อยหนึ่ง
โอ้ย
ก็พอได้ลุ้นนะบ้านนะ
บัตรทองกูที่บอก อ่ะฮะ อุ้ย น้อยหนึ่งวันนี้เท่า ยามเอ้ยมันก็ซื้อโง่ซื้อจ้าไปแล้วได้โอ้ ป้า เออแล้วสิเฮ็ดอย่างนี้
นั่นแหละที่เฮ็ดอย่าง
ไปซื้องวดใหม่ว่ามึงยังไม่ยอมแพ้น่ะเออ
อ่าหนึ่งสองสาม
เออแล้วมึงเซ็ตจะได้บัดนี้
ก็ไม่ได้เห็นจังไหนก็เก็บกระตุกไปขายดีๆเก็บกระตุกไปขายอะไรเลยเนี่ย
ป้า
ขายแล้วก็ไปซื้อไม่งวดหน้ากูต้องได้เป็นเศรษฐี
ป้า กูยอมใจมึงนี่แหละเออ
นั่นนี่แหละเออนั่นนี่แหละคนเฮาคนบ่ยุดฝันเนาะจังไหนมันจังมือมันก็ต้องเป็นของเฮาแม่นเวลาเออมึงเคยเห็นบอกกูอันเคยเบิ่งอันสารคดีอันคนเป็นเศรษฐีแต่ก็เขาเก็บกระป๋องขายสุดท้ายเขาก็เป็นเศรษฐีว้า
เออ อ้า ย โอ้ อ้ายอีนี่เออ
โอ้ย มึงกับคนมีความมุ่งมั่นเนาะโอ้
เออ
คนที่อันบ่คิดกว้างไกลเท่านั้นแต่คิดอยู่บ่คิดแบบเฮาวะ
เออ อ่ะ ดูทรง
คัดคัดโอเคแล้ววันนี้สู่เลือกไปเฮ้ยข้างบ้านเขาเห็นอีหยังกันนะสินะ คือเถียงกันอยู่ว่าที่เออ
เอา หนึ่งสองสาม
ส่งเป็นหมู่กันนะเขาหน้าเออ
เอ อว่าแต่มันเลยกูจะเฮ็ดหยังกินวะ
มีอันเห็ดมาเฮ้ย มันเบิดแล้วเท่าอุ้ยยามึงเขาเขาอีกอย่างนะอุ้ยเขาพีกันอีกแล้วมาห้องแล้วนะ
โอ้ยเป็นตานายที่รู้ไม่ได้แบบนี้หรอกกูจะไม่จะช่าง
เออ ตายแต่แล้วบ้ากับบีเรียกแล้วได้นี่
เออไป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 เอาเอาเอากระตุกไปให้กูเลยเอากระตุก
เออไปไป จอบมึงดูเฮ้ย เออแล้วละมั้ง
เออเออแล้วแล้วไปเอามาไปเลย
อุ้ยแฮม แฮมเห็นภาพติดเลยเออไปไป
ตายเลย เนี่ย
เดี๋ยว
เออไม่เหม็น
เดี๋ยว
ปาน
จะฟังเราคือประเด็นคือแบบสุเข้าใจความรู้สึกกูบอกสู้สุกูต้องหอบไปก็ได้สู้หอบไป
มันสิห่อไปหยัง
เออห้องเห็นอย่าง
ห่อไปหยัง
มึงบอกกูห่ามซอยมึง
บอกเบื้องหน้าคือว่าตลกแล้วเบื้องหลังคือสู้หอบไม่เหมือนเราบอกกันเออไม่ได้นะ
คุณเอ้ยก็ว่าผู้เพิ่นว่า
เรียกอะไร
มึงเนี่ยแต่มาพี่ซ้ำแต่มึงหอบไปยังไง อีบอล มึงหอบไปยังไง
มันบอกกูหอบซอย
บ้า มันต้องไปตามตามสถานการณ์
เออตามสเต็ป
ต้องเอาถุงมาใส่
เอาเอาทุ่งดำนะบูทุ่งดำอ่ะ
เอากูเลยว่ากูว่าแล้วกับกูว่า
ถุงดำมีบ้าง
บูทุ่งดำเขานะ
บอกทุกคนที่คือสิมุนอันนี้ไว้แล้วก็เอาใส่ใส่ใส่ก้นนี่นะแล้วให้มึงย่างไปส่วนเจ้า
บู เอาจับไปเอาทุ่งดำก่อน
มันเปื่อย
น้ำตากูไหล เกี่ยวมึงคลิปนี้ฮาแน่นอนทุกคน หลักล้านวิว เบิกความพยายามในการพันก็ เอาสู้ๆ
โอ้
ใกล้ได้ตัว เดี๋ยวไปเกิด
เมิดเลยเนาะอันเงินหวยงวดหนึ่ง
เงืด
หมอแปดร้อยล้านหมอ
แล้วพวกได้จักโตแล้วมันซื้อให้นะคือแบบว่าสิบเอ็ดก็คือเอาน้ำสิบเอ็ดประมาณ แถวที่นะเอาน้ำเลขหมาที่นะ
โอ้ได้ได้
เขาเบิ่งทางท้ายเขาบ่ถึกแล้ว
ได้ไอ้ที่เมียนที่เนี่ยแท้เนาะ
กูบ่ไปเมียน้ำเขา คน
คือบ่ เข้าบ่ให้เข้าอยู่
เดี๋ยวเด้อจะให้ฟังมักฝนเป็นคนที่คิดเด้อไปตามสเต็ปเพิ่นว่าผมมีใส่กูได้มันออกไปแล้วมันบ่ขึ้นไป
ไปเบิ่งโลดมากเลยกูแม่ ไปยัง กูก็ห่างวะ
ไม่คิดนะมาหามใส่กูแม่
หอยแห้ง
น้ำปลาสบายแล้วมือนี้มันต้องเมียนเหยื่อหน้าห้อง
เด้ฮะ ไม่ได้
ไปเลยค่ะ
นี่น่าจะเป็นเทคสอง
เห็นได้แบบนี้กวดมันก่อนไม่หอย ไปตัดอ่างบอก
ได้บอกว่าหรอวะ
บอกแสงสีเสียงมันนะ
อันนั้น
อ้าว คือบ่ได้
รหัส ได้ดิ ได้กูเบิ่งอยู่ กูสิไปตัดแสงดึงแสงขึ้น
เขาพิมพ์กันอีกแล้วห้องแล้วล่ะ
ตัดตอนเมียนได้ทำ ตัดตอนเมียนได้ทำ
ผ่านไปเทคแรกเป็นไง
ก็ที่ชื่อว่าก็เป็นมืออาชีพอะเนาะพูดบ่เป็นมืออาชีพหรือพูด
ได้อยู่สี่ร้อย
เป็นไร
อีกจี
เป็นไรล้านแล้วเขาบอกว่า
ไม่ได้เป็นเทคไอ้ตุ้นไปเนี่ยเป็นเทคไอ้ตุ้น
โอเค อัดกล้องไหม
ลงได้มาได้มา
หลังจากตัดไปนั้นแล้วเนาะอัน
เอาได้ทายอยู่นี่แล้วนี่คือนั่งอยู่นี่แล้ว
กูนะ อันนั้น แล้วก็มาตัดเอ่อเข้าของกันสองคน ง้อกัน เฮ็ดดนตรีแบบซึ้งง้อกันนู่นนี่นั่น ง้อกันกับโบได้จะเทื่อ ไอ้ตุนอันนั้นเอานี้ดอกไม้ให้ดอกไม้ให้เป็นเสกเล็กกระจึง
บอใช่ไหมความว่าตอนแรกไอ้ตุ้งไอ้ตุนฐานะจกเงินมีเงินบอยตุน เอามาโซ่ซื่อๆจกเงินหายบอจะคิดว่าเงินมันสิงอกใครได้แล้วต่อมาเอากระแจรถให้บอจะคิดว่ากระแจมันสิรถงอกใครได้แล้วจะยางหักไปมือจะยางแบบเด็กๆมาแบบ
ประมาณว่าเพื่อนอยู่ในห้องมันบอกเลยไอ้ตุ้นไปเคาะห้องแล้วเพื่อนก็ออก
เอาของเรากลับบ้านเราก็กลับสินะเฮียเราไปซื้อของขวัญมาให้ เออ
บอกเอาสิบอก ไอ้ขี่รถคันนี้มาเลย
โอ้ย
เกือบหน้าเทนะ
รถมีป้าย
แม่นแม่นแม่น
เออไอ้ขี่รถมาเลยซื้อรถมาให้ จะมา
เจ้า
รถมีป้ายอีก
โอ้ยเราปวดนี่มึงมึงมึงไปอยู่เป็นงูแล้ว
ปังจะรู้เลย
ที่ตอนนี้โดนไม่เกือบเลยเลย
ไปเอาเลย เอาเลย ไอ้ตุนคิวรถจักรมาก่อนกันแล้วมาจอดอยู่หน้าห้องใครคล้องค่ะแต่ห้องเนี่ยมันแดดเลย เอาห้องเลยดีกว่า
แล้วเนาะตอนนี้เขาใส่ตุนแล้ว มาเลย
เอามาเลย อันนั้น หลงหักผู้สาวลูกสอง
อย่าเฝ้า
ว้าว
กินไปอีกวันหนึ่งเอามาจอดที่หน้า
ตอนนี้นะใช้เสียงเพลงนี่ ตอนนี้ใช้เสียงเพลงเหรอ ตอนนี้ใช้เสียงเพลง เดี๋ยวเจ้าที่ทางมันต้อง
ด้วยแองจี้เท่าไหร่แองจี้เท่าไหร่ก็รถมึงฮะ
เห็นเอียง
สามสิบพัน
ถึกเนาะ
ออกมาก่อนมันต้อง
และและและไอ้ไปยืนให้แล้วบ้านนั่นได้อีก
บูบูเพิ่นเอามาเป็นถึงเกิดนั้นที่บอก
บูบูแล้วเนาะ
เพิ่นต้องต้องอยู่บนเก่าแล้วแล้วยาง
ยืนเลยยืนอยู่นี่เลยบอกไอ้ตุน
เออไอ้ยางไปพูด
แม่แล้วยางแล้วยางเข้าเฟรม
บอกกันทั้งไทยไทยบูแล้ว
เบื้องหลังของคลิปเราก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวถ้าว่าเข้ามาเบื้องเบื้องเบื้องหน้านะเป็นนี้เข้าไทยเบื้องหลังแล้วโอเคบ๊ายบายติดตามคลิปนะทุกคนบ๊ายบาย
ไม่ได้จะ
เนี่ย